สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอข่าวดาวยักษ์แดง นับเป็นครั้งแรกของโลกที่นักวิทยาศาสตร์ได้สังเกตการห้วงเวลาที่ดาวฤกษ์ที่กำลังตายดูดกลืนดาวเคราะห์เข้าไปซึ่งเป็นโชคชะตาที่โลกของเราจะต้องเผชิญในอีก 5,000 ล้านปีข้างหน้า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อดาวฤกษ์ดวงหนึ่งซึ่งมีลักษณะคล้ายกับดวงอาทิตย์ของเราเมื่อมันเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิต และเริ่มขยายตัวเป็นดาวยักษ์แดงได้กลืนกินดาวเคราะห์ที่โคจรอยู่ใกล้ๆซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับดาวพฤหัสบดี ปรากฏการณ์นี้ถูกตรวจพบครั้งแรกโดยนักดาราศาสตร์เมื่อปี 2020 แต่ในขณะนั้นพวกเขาไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่จนกระทั่งทีมวิจัยนานาชาติได้วิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมจากกล้องโทรทัศน์ต่างๆพวกเขาจึงสามารถยืนยันได้ว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นคือช่วงเวลาที่ดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ถูกกลืนกินโดยดาวฤกษ์ของมัน สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์สังเกตเห็น แสงสว่างวาบกล้องโทรทัศน์ตรวจพบแสงสว่างวาบที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นสัญญาณของการระเบิดครั้งใหญ่ ฝุ่นและก๊าซหลังจากสงแงบนักดาราศาสตร์พบว่ามีฝุ่นและก๊าซจำนวนมากถูกพ่นออกมาจากดาวฤกษ์ซึ่งเป็นผลมาจากการที่ดาวเคราะห์ถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ความสำคัญของปรากฏการณ์นี้ เป็นการยืนยันทฤษฎีเหตุการณ์นี้ยืนยันว่าทฤษฎีที่ว่าดาวฤกษ์จะกลืนกินดาวเคราะห์ที่โคจรอยู่ใกล้ๆเมื่อพวกมันเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิตนั้นเป็นเรื่องจริง ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอนาคตของโลกการศึกษาเหตุการณ์นี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับโลกของเราในอีก 5,000 ล้านปีข้างหน้าเมื่อดวงอาทิตย์ขยายตัวเป็นดาวยักษ์แดง งานวิจัยนี้ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Nature นำเสนอข่าวโดยนายทักษ์อนันต์สิทธิ์เวียงคำม 3/3 เลขที่ 2 และนายอนพัฒน์บุญมากม 3/3 เลขที่ 10